สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับช่อง ภีม Sport Channel กันเช่นเคยนะครับวู้
ทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องภีม Sport Channel กันด้วยนะครับ
วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการโดนท่อไอเสีย ท่อไอเสียมอเตอร์ไซค์ครับ ใครโดนคอมเมนต์ได้นะ <laughs> ใครเคยโดนอะ ตอนนั้นผมจำได้ว่า อ่า ผมอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด แล้ว ตอนนั้นอะจำได้เลย เหมือนพ่อผมอะ อุ้มผมใช่ไหมอ่ะไปที่รถคือรถเพื่อนพ่อผมเอง แล้วก็ โดนท่อไอเสียครับ ตอนนั้นผมก็แบบเหมือนร้องไห้อะแล้วก็ตอนนั้นผมรู้สึกแสบๆที่ขา แต่ผมมองไปก็ไม่เจอ ผมมองไปที่ขา ตรงหน้าแข้งอะ ปรากฏผมเจอรอยเท้าอะไรก็ไม่รู้ทุกวันนี้ยังมีแผลเป็นอยู่เลย หลังจากนั้นพวก ตอนนั้นผมก็ไปฝั่งตรงข้ามบ้านผมอะเนาะ แล้วเหมือนเขาเอาว่านหางจระเข้อะ มาทำตรงเนี้ย แล้วมันจะช่วยไง อ่ะ แล้ว เขาแล้วผมก็ร้องไห้แบบ <gasps> อย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะพี่ไม่ต้องกลัว เออ มันคือแบบ แล้วตอนนั้นแผลมันก็เริ่มแห้งๆแล้ว ตอนนั้นก็เป็นแผลแบบแบบเปิกๆเลยญาติผมเขาก็แบบเหมือนเอาครีมมาทาให้อ่ะ อ่ะ ให้มันหายอ่ะ แต่ตอนนั้นผมก็แบบไม่อ่ะไม่อยากทาแล้วเขาก็แบบดุผมอะไรอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งอ้าวไอ้รอยถลอกนั่นออกแล้ว อือหือ ไม่อยากเห็นสภาพขาเลยเป็นยังไง <laughs> เพราะมันเห็นแล้วมันแบบมันรู้สึกตอนนั้นถามว่ากลัวไหมกลัว แต่ตอนที่แผลถลอกออกไม่กลัวนะ เออ อันเนี้ยผมมาเตือนนะครับว่า พยายามอย่าอยู่ใกล้ถ้อยเสียมากเกินไป อ่ะบางคนโดนแหละ แต่บางคนไม่เป็นเหมือนผมไง อันเนี้ยเตือนภัยเลย โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ